ดำเนินไปทรงเปิดโรงงานสาธิตการผลิตไบโอดีเซล หรือเอทิลเอสเตอร์ ด้วยกระบวนการแบบต่อเนื่อง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ทรงทูลเกล้าฝ่าละอองพระบาท
ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่
ที่ใต้ฝ่าพระบาทเสด็จมาในงานการแบบต่อเนื่อง
โรงงานนี้เป็นหน่วยงานในสถานวิจัยและพัฒนาพลังงานทดแทนจากน้ำมันปาล์มและพืชน้ำมัน
ขนาด 60 ลิตรต่อชั่วโมง ซึ่ง
คณะวิศวกรรมศาสตร์ ที่ทำการวิจัยด้านพลังงานทดแทนไบโอดีเซลมากว่า 10 ปี มีกำลังการผลิต 13,000 ลิตรต่อสัปดาห์กระบวนการการผลิตไบโอดีเซลแบบต่อเนื่องมีข้อดีคือ อุปกรณ์การผลิตมีขนาดเล็ก สามารถผลิตได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ปัจจุบันได้ค้นพบกลไกใหม่ของปฏิกิริยา Transesterification ด้วย ไบโอดีเซลที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานและมีคุณภาพสูงขึ้น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้วิจัยและพัฒนาเรื่องปาล์มน้ำมันตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ปี 2526 ต่อมาในปี 2543 มีพระราชประสงค์ให้ทำการวิจัยด้านไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์ม เนื่องจากทรงห่วงใยสถานการณ์ด้านพลังงานของประเทศ และทรงเห็นถึงความสำคัญของพลังงานทดแทน ปัจจุบันได้พัฒนาไบโอดีเซลจนสามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ เป็นพลังงานทดแทน และเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรสวนปาล์มด้วย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารวิจัยวิศวกรรมประยุกต์สิรินธร คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ อาคารนี้เป็นที่ตั้งของสถานวิจัยวิศวกรรมฟื้นฟูที่ตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริที่ทรงให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุและผู้พิการ โดยเฉพาะผู้พิการจากความไม่สงบ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการได้แก่ ผลงานการพัฒนาเท้าเทียมน้ำหนักเบา การฟื้นฟูกล้ามเนื้อด้วยการออกกำลังกายผ่านเกมส์ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุไม่เบื่อหน่ายต่อการออกกำลังกาย และได้ทอดพระเนตรนิทรรศการสร้างบ้านให้ปลารักษาหาดทรายที่มีการพัฒนาปะการังเทียมแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งเป็นการสร้างอาชีพแก่ประชาชนมีการออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์ทำให้ได้ปะการังเทียมที่เป็นรูปทรงโดมฐานเปิดทำจากปูนซีเมนต์1เมตร70 เซนติเมตรหนัก 3-4 ตัน จากการทดลองวางที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรจังหวัดเพชรบุรีได้ผลดีนับเป็นปะการังเทียมที่มีโครงสร้างที่สามารถสลายพลังงานคลื่นได้มากที่สุดป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งและเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำได้เป็นอย่างดี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์อมรรัตน์พงษ์ดารา รองอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กราบบังคมทูลรายงานเกี่ยวกับนักศึกษาทุนในพระราชานุเคราะห์และนักศึกษาทุนตามโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ในคณะต่างๆของมหาวิทยาลัย พร้อมกับพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักศึกษาใหม่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายธูปเทียนแพถวายตัว ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการความเป็นมาของโครงการความร่วมมือการพัฒนาเสริมทักษะทางวิชาการให้แก่นักเรียนในเขตพื้นที่ ภาคใต้ ระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และโรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์ซึ่งเป็นโครงการสอนทางไกลแบบ2ทางเพื่อสนองพระราชดำริด้านการให้โอกาสทางการศึกษาแก่โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยวางระบบ เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา จากนั้นทอดพระเนตรการสอนทางไกลซึ่งโรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์เป็นโรงเรียนต้นทางจัดการเรียนการสอนใน5สาขาวิชาคือวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะภาษาไทยภาษาต่างประเทศมีโรงเรียนปลายทางในพื้นที่ภาคใต้เป็นสมาชิก 22 โรงเรียนซึ่งการเรียนการสอนทางไกลทำให้ครูและนักเรียนสามารถโต้ตอบกันได้ช่วยให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้น ในการนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทผ่านระบบการสอนทางไกลเพื่อเป็นกำลังใจแก่นักเรียนด้วย
ปัจจุบันมีสื่อที่ดีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าก็ต้องนับว่าเป็นโชคดีของทุกคนในเมื่อมีโชคดีแล้วก็ต้องตั้งใจ เรียนให้ดีๆให้สมกับที่ทาง คุณครู และ ผู้ที่บริหารนี่ ก็ตั้งใจให้นักเรียน ที่ จะส่งเสริมกันหมายความว่า ก็เรามาร่วมกันเป็นครูเป็นนักเรียนเป็นผู้ที่ร่วมกันทำงานร่วมกันเนี่ยก็ต้องมี ความรักและความเห็นใจแล้วก็